สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับ ข่าวด่วนสดๆร้อนๆนะครับบอสบิ๊กเพิ่นก็โพสต์แบบซี่ครับ อ่า เสร็จงานครูชินจังแล้วนะครับ บอสบิ๊กจะ ไปซื้อตั๋วนะครับ คือว่าสิไปซื้อตั๋วไปต่างประเทศครับพี่น้องนะครับ อ่าไปกับไผที่ไปกับน้องๆศิลปินในค่ายนะครับ ทุกคนนะครับ ย้ำนะครับว่าทุกคนนะครับ ไปกันทุกคนนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวเฉพาะ บอสบิ๊ก นะครับ แล้วก็ทีมงาน สองสาม คนไม่ใช่นะครับ เราบอกว่าไปกันทุกคนนะครับ พี่น้องนะครับ เกิดยังขึ้นนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็คือว่าคิวนะครับที่จะไปนี่ก็คือเดือนมกราคมปีหน้าครับ ปีหกแปดนะครับ ทุกท่านครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของ อ่าคิวงานต่างๆนะครับที่รับไว้นะครับ เดือนมกราเนี่ย อ่าอาจสิแบบเว้นมือไว้ไปต่างประเทศครับ ทุกท่านครับ อ่า แล้วก็ล่าสุดนะครับน้องโกกิก็โพสต์แบบซี่ครับก็มาคอมเมนต์แบบซี่นะครับ บอกว่าแล้วบาร์โฮสล่ะ ไม่เปิดหรอสันพี่น้องนะครับ ก็คือว่าบอสบิ๊กเนี่ยสิไปต่างประเทศนะครับ แล้วบาร์โฮสล่ะบ่เปิดตีสันพี่น้องนะครับก็แซวกันเล่นนะครับ นั่นแหละครับปังอีดีครับทุกท่านครับบอสบิ๊กเนี่ยก็อยากให้น้องๆในค่ายเนี่ยผ่อนคลายนะครับ อยากให้ไปเบิ่งโลกกว้างประมาณนี้ครับ แล้วก็ไปเปิดหูเปิดตาต่างประเทศนะครับ ก็คือให้รางวัลนะครับ ให้รางวัลน้องๆในค่ายหลังจากทำงานหนักอดหลับอดนอนมาหลายเดือนครับบอสบิ๊กเพิ่นก็มอง แบบซี่นะครับบ่แม่นว่าสิเฮ็ดงานอย่างเดียวนะครับ รางวัลชีวิตก็คือการไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตานะครับ บ้างนะครับ แล้วก็กลับมาสู่งานคือเก่าครับ ก็คือว่าเฮ็ดงานให้มีความสุขครับพี่น้องนะครับ เดินต่ออย่างมีความสุขนะครับบ่แม่นว่าสิเฮ็ดแต่งานหลับหูหลับตาจนว่าลืมในส่วนของ อ่าร่างกายลืมในส่วนของจิตใจเจ้าของประมาณนี้ครับบอสบิ๊กเพิ่นก็มองการไกลอีกแล้วนะครับ ในส่วนของ ผู้บริหารหนุ่มไฟแรงค่ายโตเกียวมิวสิคครับทุกท่านครับ อ่าบอสบิ๊ก ขอให้ติดตามชมนะครับว่า กำหนดการจริงๆเนี่ยจะวันที่เท่าไหร่ในเดือนมกราคมปีหน้านะครับ อ่าหนุ่มอ๋องได้เอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ดีใจนำครับ ดีใจนำในส่วนของอ่าบอสบิ๊กครับแต่ว่าประเทศหยังเนี่ยเรายังไม่ได้บอกไว้นะครับ หรือว่าจะไปฟินแลนด์หรือไม่อันนี้ต้องลุ้นกันครับพี่น้องนะครับ ไปถ่ายคอนเทนต์ด้วยหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะไปตำส้มตำที่ฟินแลนด์ ไปเก็บผลไม้ที่ฟินแลนด์นะครับ ต้องลุ้นกันครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับหนุ่มอ๋องก็เลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ดีบ่ครับพี่น้องนะครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ถ้ามีข่าวสารดีๆเดี๋ยวเอามาฝากใหม่ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ